คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีหนึ่งอาชีพเสมอไป คุณอาจจะซ่อนอีกหนึ่งอาชีพที่มันอยู่ภายใต้ความคิดความต้องการหรือความชอบของคุณ ค่ะ ชื่อนภัสสรภูธรใจนะคะ หรือว่าคนจะรู้จักในนามนิวนะคะ นิวจิ๋วนั่นเองค่ะ ก็เป็นศิลปินนักร้องนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจ Brand New Feel Good ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ธุรกิจ Brand New Feel Good ก็จะเป็นร้านอาหารและคาเฟ่อยู่ที่กลางนานะคะ อยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นความตั้งใจและความพยายามของทั้งนิวและเป็กด้วยอะค่ะ ที่อยากจะให้หลายๆคนได้เข้ามาสัมผัสกับความเป็นวิถีชุมชน เราเล็งเห็นว่าชุมชนเขาน่ารักมาก เราก็เลยอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบชุมชนเพื่อความยั่งยืนด้วยค่ะ แล้วเป็กก็เห็นว่าเราชอบ แล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำให้มันดีกว่าเดิม ก็เลยแต่งงานซะตรงนั้นไปเลย <laughs> เป็นจุดเริ่มต้นเลยละกัน ช่วงที่ผ่านมาถามว่าโควิดกระทบไหมกระทบเต็มๆเลย เพราะว่าศิลปินเนี่ยจะเป็นอาชีพแรกๆที่ให้หยุดงานก่อนเลยอันเนี้ย แต่เรายังมีอีกหนึ่งอาชีพก็คือเจ้าของร้าน Brand New Feel Good ใช่ไหมคะ ในช่วงแรกๆที่โควิดยังไม่ระบาดรุนแรงก็คือเรามีมาตรการก่อนแล้วใช่ไหมคะ แต่พอแบบมันเพิ่มรุนแรงขึ้นทั่วโลกอะทุกอย่างมันก็ต้อง set zero ร้านเราก็ต้องปิดกิจการไปก่อนอะไรเงี้ย และถามว่าช่วงนั้นน่ะพนักงานทำยังไงดีอะไรเงี้ย เราก็เราก็เป็นห่วง ก็คือในช่วงที่เรามีแต่รายจ่าย เราไม่มีรายรับเข้ามาเลย เราเลยรู้สึกว่าเออเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็เลยตั้งใจขายกระเป๋า tote bag แล้วก็ขายดีมากด้วย ก็เลยกลายเป็นรายได้ที่เข้ามา และทำให้นิวอ่ะมีเงินที่จะไปเยียวยาน้องๆ สิ่งที่อยากจะบอกต่อสำหรับทุกๆคนก็คือ อยากให้ทุกคนมองหาโอกาส หรือว่าลองมองสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ คุณค่าที่ตัวเองมี หรือว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบลึกๆ แล้วเอาออกมาเป็นอาชีพอะอันนี้เรียกว่าเป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างดีเลยค่ะ ถ้าใครถามว่าเป็นนักร้องไม่มีงานและทำอะไรอยู่ที่บ้าน แต่จริงๆแล้วเราเรียนร้องเพลง ก็คือเรียนออนไลน์กับครูอะค่ะ กลายเป็นช่วงที่พัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องเพลงหรืองานอื่นๆที่เราอยากจะเรียนรู้ ทั้งภาษาอังกฤษ ทั้งการทำอาหาร ทั้ง financial ที่เราไม่เคยเรียนไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ย มันเป็นโอกาสที่เราเสียอะไรบางอย่างไป แต่เราก็คว้าอีกโอกาสหนึ่งไว้อะค่ะ ก็ตอนนี้ร้าน Brand New Feel Good นะคะ ก็กลับมาเปิดบริการแล้วนะคะ ทางร้านก็จะมีเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่สำหรับล้างมือนะคะ แล้วก็มีการทำความสะอาดร้านโต๊ะ ห้องน้ำคือทำให้มันแบบเรียบร้อยที่สุด ทางพนักงานเองนะคะ ก็มีการใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกันตลอดเวลา ก็มีการจัดโต๊ะที่ห่างให้นั่งเว้นระยะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่อยากปิดร้าน เราก็ต้องพยายามรักษามาตรการให้เข้มงวดที่สุด ให้ นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้มาใช้บริการได้รับความไว้วางใจว่าเที่ยวแบบ New Normal เราก็รับผิดชอบซึ่งกันและกัน ทั้งผู้ประกอบการเองแล้วก็นักท่องเที่ยวเองค่ะ ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอวิกฤตขนาดเนี้ยถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างค่ะ แต่ว่า เราได้กำลังใจจากแฟนคลับและคนรอบข้างค่ะ แล้วเขาเชื่อว่าเราทำได้ ฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือกำลังใจและแรงผลักดันที่ดีที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วไปต่อได้ค่ะ